ตัวละคร พฤติกรรม สถานที่ หน่วยงาน วิชาชีพ และเหตุการณ์ต่างๆ ในซีรีส์เรื่องนี้ เป็นเรื่องสมมุติที่สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โดยมิได้มีเจตนาชี้นำหรือส่งเสริมการกระทำใด ๆ ที่เกิดขึ้นในเรื่อง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สัญญา Call Winter ของคุณพีทเนี่ย ผมขอโฮไว้ก่อนนะครับ
ไอพีวิทย์นี่ที่เคยมีเรื่องกับพี่พีชใช่ปะทำตัวกากชิบหาย ใหญ่คับโลกละมั้ง
รักแท้มันหายากก็จริง แต่ก็ใช่ว่าจะหาไม่ได้นะ
Are you in love?
พรุ่งนี้ไม่มีงานไม่ใช่หรอ
ผมไปบางกระเจ้า
ฉันไปกับเธอยังได้เลย พรุ่งนี้ฉันว่างพอดี
ผมจองโรงแรมไว้ละ พรุ่งนี้ผมจะได้ไม่ต้องตื่นเช้า
ฉันมีแต่บ้านพักตากอากาศ พอได้อยู่ไหม
พวกเป็นใครวะ
เธอยังไม่ตอบคำถามฉันเลย สรุปพอจะมีทางไหน ที่เธอจะเป็นของฉันคนเดียวบ้างไหม พีชยรัตน์
อุ้ยเหี้ย
อรุณสวัสดิ์ครับ คุณพีชยรัตน์
น้ำร้อน 37 องศา พร้อมแล้วครับ
ฮะ น้ำร้อนอะไรนะครับ
น้ำอุณหภูมิ 30-40 องศา เหมาะสำหรับการกระตุ้นระบบไหลเวียนเลือด ทำให้ร่างกายสดชื่น และไม่ทำให้หัวใจเต้นเร็วเกินไปครับ
ผมแค่จะอาบน้ำแป๊บเดียว
อาบน้ำแป๊บเดียว
ที่นี่เราเชื่อว่าเช้าวันใหม่ ควรเริ่มต้นอย่างสมบูรณ์แบบ การแช่น้ำสัก 5 นาที จะช่วยให้ร่างกายปรับตัวจากการพักผ่อนสู่ความตื่นตัวได้ดี
ทุกอย่างเตรียมพร้อมเพื่อคุณแล้วครับ คุณพีชยรัตน์
ตอนแรกที่บอกว่าห้องน้ำใหญ่เท่าบ้านนึกว่าพูดเล่น จริงนี่หว่า ผมอาจจะต้องขอเวลาส่วนตัวนิดนึงอะครับ
งั้นถ้าคุณพีชยรัตน์ต้องการอะไรแล้วก็สามารถสั่นกระดิ่ง เรียกได้เลยนะครับ
ประตูห้องน้ำมันกระจกซะด้วย จริงเหรอวะเนี่ย ชีวิตแบบกอหญ้าโฟมีอยู่จริงดิ เกินกว่ากอหญ้าไปแล้วไอ้พีท
เสื้อผ้าพร้อมแล้วครับ
ผมมีเสื้อผ้าของผมแล้วครับอยู่ในรถ
อาหารเช้าจะพร้อมเสิร์ฟใน10 นาทีนะครับ
ทางนั้นแจ้งมาว่านายใหญ่เดินทางถึงฮ่องกงเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนนายหญิงเธอยังไม่ยอมกลับ ให้เหตุผลว่ายังไม่เสร็จธุระที่ไทยครับ
ทางนั้นที่แจ้งมาเนี่ย ใคร นายนี่มันเก่งทุกเรื่องจริงๆยกเว้นเรื่องนี้สินะโมก
บอสครับ
แบบนี้ไม่เอานะคุณ นอนค้างเฉยๆผมพอทนแต่ลำบากคนขนาดนี้ผมพอเลย
location ที่ทำงานของคุณพีท ห่างจากที่นี่15 นาทียังพอมีเวลาอีก1 ชั่วโมงครึ่งสำหรับมื้อเช้า
แต่ถ้าเธอต้องรีบไปเตรียมตัวก่อน ฉันให้คนจัดเตรียมสำหรับทานในรถไว้แล้ว
หยุด สิ่งที่พวกคุณทำมันไม่ปกติ
เช่น
เช่นการตื่นนอน รบกวนพี่เขาไหนจะอุณหภูมิน้ำเสื้อผ้าอีก มันไม่ปกติ
ปกติครับ
แล้ว ไวโอลินในห้องน้ำอ่ะ คุณจะบอกว่าปกติเหรอ
นั่นไม่ปกติหรอก
เห็นไหม ตอนรอดออาบน้ำโคลนน้ำคลองก็อาบมาหมดสะบัดผ้าทีเดียวก็ถือว่าเรียบแล้ว
ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ที่นี่เป็นบ้านพักตากอากาศ ถูกสร้างขึ้นเพื่อการพักผ่อน การดูแลเอาใจใส่ของที่นี่จึงพิเศษกว่าที่อื่นๆครับ
เราไปคุยกันข้างนอก
คุยกันตรงนี้ไม่ได้เหรอเธอจะได้ทานอาหารไปด้วย
ไม่ได้
แต่ถ้าเลยเวลาแล้วเธอยังไม่ได้กินอะไร เดี๋ยวจะปวดท้องเอาได้นะ
ไม่เป็นไรผมไม่กินก็ได้
แต่เธออยู่ในการดูแลของฉัน สุขภาพของเธอ ก็เป็นสิ่งสำคัญที่ฉันต้องดูแลด้วยเหมือนกัน
แค่นี้ผมก็อิ่มละ ไปได้ยัง เมื่อคืนมันมืดผมก็ไม่ทันเห็นว่าบ้านคุณมันใหญ่ขนาดนี้
อยากให้ฉันทุบให้มันเล็กลงเหรอ
มีสติหน่อยคุณธีร์ ผมถามจริงเถอะเวลาคุณอาบน้ำคุณต้องใช้คนเยอะขนาดนี้เลยเหรอ สำหรับผม มันไม่ปกติเพราะทุกอย่างที่พี่เขาทำคือสิ่งที่ผมทำเองได้หมดเลยผมเกรงใจเขา
แต่มันเป็นหน้าที่ของพวกเขาอยู่แล้ว
เมื่อคืนเรามาถึงที่นี่เกือบตีสองถ้าผมรู้ว่าการที่ผมมาค้างที่นี่แค่ไม่กี่ชั่วโมงจะทำให้เขาลำบากขนาดนี้ ผมไปอยู่ที่โรงแรมที่ผมจองไว้ดีกว่า
ฉันก็แค่ อยากดูแลเธอให้ดีที่สุด แค่นั้นเอง
คือผมไม่ได้ เอาใหม่นะคุณ เราสองคนโตกันมา คนละแบบอะ ผมไม่ชินกับการที่จะมีคนมาบริการผมเยอะขนาดนี้
งั้นเราลองมาเปิดใจ เรียนรู้กันดีไหม
เอาจริงๆ ผมเข้าใจพวกพี่เขามากกว่าเข้าใจคุณอีก
ทำไมล่ะ
ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ทำงานหาเงินอะ อาชีพของคุณเป็นฝ่ายออกคำสั่ง ส่วนอาชีพของผมกับพี่ๆเขา เป็นฝ่ายรับคำสั่ง คุณเห็นไหมว่ามันต่างกันอะ
แล้วเธอรู้ได้ยังไง ว่าฉันไม่ได้อยู่ในจุดรับคำสั่งเหมือนกันกับเธอ
คุณธี
แถมยังเป็นอาชีพที่ลาออกก็ไม่ได้ จะหนีไปยังไม่ได้เลย
สิ่งที่คุณทำมันไม่ได้ผิดนะ และผมก็ไม่ได้ไม่พอใจด้วย คุณทำดีแล้วสำหรับการที่อยากจะดูแลคนคนหนึ่ง จริงๆนะ ผม ตกใจกับความเร็วของคุณมากไปหน่อยอะ ตอนแรกที่คุณบอกว่าบ้านผมใหญ่กว่าห้องน้ำคุณนิดเดียวผมนึกว่าคุณประชด ใครจะไปคิดว่าเรื่องจริง
จริงๆมีบ้านที่หลังเล็กกว่านี้หน่อย ถ้าเธอกลัวที่กว้าง
คุณจะบ้าเหรอผมเคยได้ยินแต่คนกลัวที่แคบ แต่บ้านคุณสวยมากนะ สวนก็สวย ผมชอบนะ
วันหลังเธอจะเอากระดองเต่ามาขอเล่นที่นี่ก็ได้นะ อยากมาเมื่อไหร่ก็ได้เลย
กระดองเต่า
ก็ ไอกระดองเต่าเสียงกังวานกังวานของเธอไง
มันเรียกว่าแฮนด์แพน เป็นเครื่องดนตรีไม่ใช่กระดองเต่า
เป็นเครื่องดนตรีงั้นเหรอ ฉันไม่เคยได้มีเวลาเรียนดนตรีหรอก
วันนี้คุณว่างใช่ไหม เดี๋ยวพาไปทำอะไรสนุกสนุก
อะไรที่เธอว่าเนี่ย คืออะไร
ก็ผมได้เรียนรู้ชีวิตอันเวอร์วังของคุณละ ตาคุณละที่จะมาเรียนรู้ชีวิตอันธรรมดาธรรมดาของผม ไปแล้วคุณเดี๋ยวผมไปทำงานสาย
ทีมงานไปนู้นเลยจ้ะศาลาข้างหลังเลยไปเลยโอ้ ห้องน้ำก็เลี้ยวขวาเอานะ อ้าว น้องพีทมาแล้วเหรอจ๊ะเนี่ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่อิน
อือหือมีผู้ช่วยมาด้วยเหรอเนี่ยไหนบอกใช้ lighting ธรรมชาติไง น้องที่ดิวมาไม่ได้บอกเหรอว่าพี่มีงบจิ๊กเดียวอะ
บอกแล้วครับ แต่นี่เด็กฝึกงานผม เลี้ยงข้าวก็พอเนาะ
จริงนะทำงานก็ต้องได้ตังค์สิแล้วนี่น้องเขาเดือดร้อนอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวพี่ลองดูงบส่วนอื่นโปะให้
ไม่เป็นไรครับ แค่ข้าวกล่องเดียวพอน้องเขาอยู่ง่าย
อยู่ง่ายนะ
งั้นขอไปดูหน้าเซตก่อนนะครับ
อ่ะได้จ้ะไปเลี้ยวซ้ายนะแล้วก็ตรงศาลาข้างหลังเลย
ป่ะคุณ
แล้วก็ถ้าจะเข้าห้องน้ำก็เลี้ยวขวาได้เลยจ้ะ ทีมงานน้องพีทมาแล้ว
ร้อน
รบกวนคุณลูกค้ากลับไปบริเวณร้านด้วยครับ ตรงนี้บริเวณกองถ่ายห้ามคนนอกเข้า
กลับไปได้แล้ว แล้วก็ห้ามทุกคนมายุ่งกับฉัน
ครับบอส
นี่แค่เพิ่งเริ่มเองนะคุณ
ทำไมไม่เลือกที่รับงานดีๆหน่อย
ดีๆของคุณเนี่ย แบบไหนเหรอ
ก็ที่สตูเย็นๆ เหมือนที่อาร์เซนี่ไง
เอากระเป๋ามานี่มาคุณ ไปยืนเทสแสงให้ผมหน่อย
ฉันเนี่ยนะ
ลืมไปแล้วเหรอ วันนี้คุณต้องทำตามคำสั่งผม1 วัน ใช่ไหมครับเด็กฝึกงาน ยิ้มหน่อยสิคุณแสงกำลังดี
ฉันทำไม่เป็น
สายตาเวลาคุณมองคนรักอะ ปกติทำไง?